เหรอ
แต่มันยังไม่หมด
อ๋อเอาเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ เออเมื่อกี้กดผิดอันนี้
น่ารัก
อ่าไอ้หนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อไฮรักครับ
ไทยรักนะเอออันนั้นชื่อชินจัง
อีคิว
อ๋อ อีคิว
คิวฟัง
อ๋อ อีคิวซังอ๋อ
ไม่ปิดรถก่อนนะครับ
อีคิวซังได้ยินลูกได้ยินอ่าทีนี้เอาใหม่แพะตัวไหน ตัวไหนขายเท่าไหร่นะลูกลองบอกใหม่
ตัวเนี้ยขายหมื่น ตัวเนี้ยกับตัวตัวนู้น
ตัว
ไอ้เจ็บ
อ่ะขายสองหมื่นห้า
เห็นไหมน่ะไอ้เจ็บมันดื้อเนี่ยมัน
อ่า สองตัวนะ
อ่ะ
ออกถนนแล้วเนี่ยไอ้เจ็บมันดื้ออยู่นะ
อ๋อ เหรอ อ๋อดื้อไงตัวเนี้ย
ออกถนนแล้วเนี่ย
เออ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  ตัวนี้ดื้อ
ไปกี้ไป
ตัวเล็ก
จัดแต่ถ้าตัวเล็กตัวนู้นนั่นน่ะ
ไป
ขายหมื่นหมื่นกว่า
ๆหมื่นกว่าตัวเดียวเหรอลูก
สองตัวคู่หนึ่ง
อ๋อคู่หนึ่งอะนะ
แล้วไปดูนั่นไหม
แต่ถ้าเป็นตัวผู้ตัวผู้ตัว
อืม
ไปดูไอ้นั่นน่ะ
อ่ะ
รถชนกันน่ะดูไหม
ตัวผู้เล็กๆก็จะขาย
เออเออไหนลูกแถวที่ไหน
อะ
รถชนที่ไหน
ตรงนั้นน่ะ
เหรอเขาไปหมดยัง
ก็ตายเขานานแล้วตายนานแล้ว
อ๋อตายเลยเหรอ โอ
พี่ฟิล์ม
้ เหรอผู้หญิง
ตอนตอนที่หนูเลี้ยงแพะอยู่เขาทับหนูสองรอบขาไป
แล้วก็
ผู้หญิง
รถ
ขากลับ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วก็
ผู้หญิง
รถรวมด้วย
เป็นอะไรชนอ่ะ
ฮะ
มอเตอร์ไซค์หรืออะไร
มอไซค์ชนรถพ่วง
โอ้โห
ไปเลย
โอ้โห
คอหัก
เหรอ
ใส่หมวกกันน็อกคอหัก
โอ้ โอ้ โอ้โหโดดแพะโดดดงดงดงเลย โดดดงดงดงนั่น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 เก่งเก่ง อีคิวซังโดดได้เปล่าลูก
เมื่อกี้หน้าบ้านคิวอ่ะมันมีรถมันมีรถล้มด้วย
เหรอ โอ้มีรถล้มด้วย แล้วเลี้ยงตรงไหนบ้างลูกหรือก็เลี้ยงนี่แหละ
เลี้ยงนี่เลี้ยงนู่นเลี้ยงนู่นเลี้ยงนู่นสามสี่ห้าล็อก
อ๋อ โอ้ไอตัวดำนี่เท่าไหร่ลูกตัวดำนะ
ตัวดำไม่ขายครับตัวเมีย
อ๋อ <laughs> ตัวดำไม่ได้ขายเออเออเออ ตัวไหนพ่อพันธุ์ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้กับตัวนู้น
อ๋ออ๋อ อ๋อสองตัว
เมื่อกี้เจออยู่ในโรงเรียนเพื่อนเต็มเลย
เหรอโอ้
เต็มเต็มเลย
เออ สวัสดี
แม่ไปนู่น
เออ เออ
เดี๋ยวจะบอกขายแล้วน่ะ
คิวซังขี่ขี่แพะได้เปล่าลูก
จะบอกขายมาขายแม่เนี่ย
ขี่แพะได้ไหม ขี่แพะได้ไหม
เขาจะออกไป
ได้เหรอ ถ้าแพะจะไหวเหรอ <laughs> ตัวใหญ่
คิวกันคิวกระโดดขี่แพะ
ๆเหรอ
กระโดดแล้วก็ขึ้น
เหรอเออ
ช่องอะไรนะครับ
ลุงเอี้ยงขายซุแนว
ลุงเอี้ยงขายตู้แนว
อ่าไปเปิดดูนะลูกนะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูเป็นพระเอกกัน
แล้วทำไม ล้อหลังทำไมมันปาดจังเลย
เป็นไงลูกล้อหลังต่ำ ไม่ต่ำนะลูกไม่ต่ำขนาดนี้แหละพอดีพอดี
ไว้ดิเนี่ย
ขนาดนี้พอดีพอดี
ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวเก่าเนี่ย
เหรอ เหรอมันต่ำเลยเหรอลูก
กลับ
อ๋อ
ฟันขึ้น
เออเออ
จะไปไหนต่อนะครับ
เดี๋ยวลุงจะไปที่บึงนะลูกไปเดี๋ยวลุงจะเข้าบึงก่อน
น้ำมันร่วงแล้วเนี่ย
เออหวัดดีลูกหวัดดีอ่ะเพียซังหวัดดีนะลูก
น้ำมันร่วงแล้ว
เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเพียซังหวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดี
หวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดีครับเออเอาโอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวลุงมาแวะคุยใหม่เออเดี๋ยวลุงไปดูปลาในบึงก่อน
ผมก็เรียกอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหน
เหรอ เออเออเออ
ป้า จะซื้อปลาเหรอ
เออมันจะเข้าไปดู
ซื้อปลาละ
ก็ทั่วๆไปเลยลูก
อ้าว
ไปไปไปโอเค
มันเอา
ลูก
ปลา
ไป
เอาเอาแต่ละตู้มาไม่เอาอย่างอื่นเลยเหรอรถอะ
เหรอเอามาเอามาเดี๋ยวอื่นก็มาลูก
มีแต่ละตู้
เออ ไปขี่สามไปลูกไปอ้าวหวัดดีลูกหวัดดีเออไปไปไป เอออ่ะ เออครับก็ เด็กเลี้ยงแพะ เพราะว่าพูดช้า ต่อไปก็จะพูดเร็วขึ้น รัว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 
เรือเรือแล้วก็พูดไม่ชัด เราพูดไม่ชัด
รัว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  ไปต่อ ครับก็ให้ดูไอ้ถนนเข้าบึงบอระเพ็ด ทำดีนะ ดูครับ อ่าดูให้ดู เลนฝั่งซ้ายก็เป็นเลนของจักรยาน ฝั่งขวาก็เป็นเลนของรถยนต์
ถ่ายงาน ที่ทหาร
เอ๊บ เอ๊บ
ต้องถ่ายแบบ
เอ๊บ อ่า แต่มันไม่ใช่ไม้กันสั่นมันก็สั่นนะกล้องอ่ะ
มันอยู่ที่กล้องเกี่ยวกับไม้
เออมันสั่นไงมันสั่นมันไม่ มันต้องเป็นไม้กันสั่นมันจะไม่สั่น
มันไม่มีหรอกไม้แข็งสั่นมันอยู่กล้องตั้งอยู่ระบบในตัวของมัน
น้ำก็ไม่ท่วมอะไรในบึงนะ
โอ้มีทำที่ไหนก็ท่วมแค่น้องไก่แค่นั้นเองทางโน้นอ่ะทางนี้จะท่วมที่ไหนบึ้ง
เออ ดันไปท่วมบนเขา
คือว่า
บนเขาท่วมดีแท้ๆข้างล่างไม่มีน้ำเลยนะ อันนี้ทางเข้าบึงครับทางเข้าบึง ดูครับไม่มีเลยน้ำไม่มีเลย น้ำบ่มี
มา มามา
น้ำบ่มีน้ำบ่มี
มา
เออ ทางเข้าบึงน้ำบ่มี ไม่มีถนนไปไหนวะอ๋อถมที่นี่วะ
ทุกที่ ที่ดินสิบสี่ไร่
น้ำใหม่มี เนี่ยก็ ไร่อ้อย ครับไร่อ้อย
ก็ท่วมอยู่แต่มันไม่ได้ท่วมหนัก สี
อันนี้ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่น้อยแล้วนะแถวนี้ก็ท่วมหมดแหละ
มันไม่ขึ้นไง
แต่นี่น้ำจะไม่มีเลย ดันไปท่วมบนเขา ข้างล่างดันไม่มีน้ำ แต่ในบึงมันน้ำก็เข้าเยอะอยู่นะในบึงอะ เออ อันนี้มันนกอะไรวะฮะ
ไม่
นี่เขาเรียกนกอะไรนก ชื่ออะไร
ไม่รู้
น้ำไม่มีขึ้นเลยอะ เดี๋ยวว่าน้ำจะท่วม
ไม่หลังนี้ทำแบบ
ทำเข้าบึงอะโอ้ย โอ้เลนจักรยานเข้าไปหมดแล้ววะ เฮ้ยตอนนั้นมันการข้ามถนนอยู่นะ
มันก็ท่วม
ฮะ
ท่วมเนี่ยถนนขาดเนี่ย
เออถนนขาดว่ะ โอ้น้ำก็ขึ้นว่ะ แต่มันลงไปแล้ว
อืมยังก็ท่วมอยู่เนี่ย
เออ เออหมดแต่น้ำไม่ท่วมท่วมว่ะ แต่มันลงเร็ว เข้าไปนี่ไม่ อ๋อไปนี่ก็ไปนู่นแล้วเนาะไอ้เลาะบึงกันเนาะ
ไปซื้อแตงโมเข้าทางบ้านโคกสูง
เออใช่ เออ โอ้ ยน้อง โอ้บ้า ไปดูปลา
ทาง
ดูปลา นี่ครับร้านขายปลา
เนี่ยก็
ขายปลา
ก็มาท่วมเลยเนี่ย
เหรอ ลองดู ไปเลยเดี๋ยวจะกลับรถจนปลาก็เอาลง ลงมาแล้ว
ร้านนี้ก็มาซื้อ
เออ เดี๋ยวจะกลับรถมา
อ๋อ เก่า
เมื่อกี้ถ่ายตั้งนาน
ทางค่ะ
ถ่ายตั้งนานแต่ ไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> ถ่ายตั้งนานไม่ได้เปิดกล้อง ไม่ท่วมครับที่บึงไม่ท่วม ปลา ขายปลา ขายปลาขายปลา ครับก็ จะดูว่าน้ำท่วมบึงไหมแต่มันไม่ท่วมอ่ะมันไม่ท่วม ครับครับเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อน เดี๋ยวจะซื้อปลาไปฝากพ่อกับแม่ ดูที่มีปลาอะไรมั่ง ครับเดี๋ยวยังไงวันหน้าผมจะถ่าย ให้ดูให้ชมที่ไหนเนาะ ก็ติดตามด้วยแล้วครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย พอดีก็มี คนบอกว่าผมเนี่ยพูดช้า ไอ้ผมมันนึกไม่ออกนะว่ามันมันเพิ่งจะ เริ่มหัดถ่าย แต่นึกคำพูดอะไรไม่ค่อยออกเพราะมันมันเป็นสดเนาะเป็นสด ฮะ ครับอ่ะผมไปก่อน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ